คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ จงอ่านบทประพันธ์ต่อไปนี้และตอบคำถามข้อ ยี่สิบเก้า วรรคที่หนึ่ง เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า วรรคที่สอง คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับไส วรรคที่สาม ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกค่ำไป วรรคที่สี่ แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอย ยี่สิบเก้า บทประพันธ์ข้างต้นข้อใดไม่มีสัมผัสพยัญชนะทั้งสองวรรค หนึ่ง วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สอง สอง วรรคที่สองและวรรคที่สาม สาม วรรคที่สามและวรรคที่สี่ สี่ วรรคที่สี่และวรรคที่หนึ่ง สัมผัสพยัญชนะ คือ คำคล้องจองที่มีพยัญชนะตัวหลักเป็นตัวเดียวกัน แต่ผสมสระต่างกัน วรรคที่หนึ่ง ไม่มีสัมผัสพยัญชนะ วรรคที่สอง ไม่มีสัมผัสพยัญชนะ วรรคที่สาม มีสัมผัสพยัญชนะ คือคำว่าในกับคำว่าน้ำ วรรคที่สี่ มีสัมผัสพยัญชนะ คือคำว่าทองกับคำว่าไทย และคำว่าอำกับคำว่าเอย เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งจึงเป็นข้อที่ถูก